ละครซิมเรื่อง แอบรักเพื่อนสนิท ตอนอวสาน มีนเอานี่ไปเสิร์ฟให้โต๊ะสองด้วยลูก ค่ะแม่ มีนรับอาหารจากมือผู้เป็นแม่มาก่อนจะเดินไปเสิร์ฟที่โต๊ะของลูกค้า บ้านของเธอเป็นร้านเบเกอรี่เล็กๆ บริหารกันเอง เธออยู่กับแม่และน้องสาวอีกคน พ่อของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตั้งแต่มีนยังเล็ก ทั้งบ้านเลยมีอยู่กันแค่สามคนแม่ลูก นี่ก็หลายวันแล้วที่มีนกลับมาอยู่บ้าน หญิงสาวพยายามทำให้ตัวเองดูยุ่งอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่ต้องคิดอะไรมาก กลางวันก็ช่วยแม่ที่ร้าน พอปิดร้านมีนก็จะยุ่งอยู่กับการเตรียมเอกสารต่างๆ ที่เธอจะต้องใช้ในการไปเรียนต่อที่อเมริกา ความจริงมีนก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะได้ แต่พอผ่านรอบสัมภาษณ์มาจนถึงประกาศผลว่าเธอติด บอกไม่ถูกว่าหญิงสาวรู้สึกทั้งดีใจและใจหายไปพร้อมๆกัน เธอไม่ได้ตั้งใจจะหนี แต่แค่ตอนนี้เธอไม่เข้มแข็งพอที่จะรับมือไหวเท่านั้นเอง หลังจากช่วยแม่ปิดร้านแต่หัววัน เพราะวันนี้ลูกค้าเยอะของหมดเร็ว น้องสาวของเธอก็กลับมาจากโรงเรียนพอดี ซึ่งปีนี้ก็จะจบม หก แล้ว เธอคงไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ แล้วนี่เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องจะไปเรียนต่อเมืองนอก ก็ใกล้เสร็จแล้วจ้ะแม่ เหลือไปเดินเรื่องที่มอก็รอไปเลยเลย อิจฉาพี่มีน่ะ มอนก็อยากไปบ้าง อิจฉาพี่เขาก็ตั้งใจเรียน สอบให้ได้ทุนไป พี่ไม่อยู่ก็ดูแลแม่ด้วยเข้าใจไหม ค่ะ ก่อนที่สามคนแม่ลูกจะลงมือรับประทานอาหารกัน ทุกเช้ามีนจะต้องตื่นแต่เช้าไปช่วยแม่จ่ายตลาด ซื้อของมาทำอาหาร หญิงสาวยังคงตื่นแต่เช้าทำกิจวัตรเดิมๆ แต่ระหว่างที่กำลังเดินตามหลังผู้เป็นแม่อยู่นั้น มีนก็ถึงกับชะงัก หัวใจเต้นรัว เมื่อมองเห็นข้างหลังของคนที่เธอคุ้นตา เดินลับหายไปทางถนนด้านหนึ่ง แม่ เดี๋ยวมีนมาได้ไหม ไปธุระแป๊บหนึ่ง เมื่อเห็นผู้เป็นแม่พยักหน้า มีนก็สาวเท้าไปที่ทางเดินหน้าตลาด มีนเหลียวซ้ายแลขวา จนเดินมาสุดอยู่ที่ถนนอีกด้านก็ไม่เห็นวี่แวว ของคนคนนั้นอยู่เลย หญิงสาวถึงได้ถอนหายใจออกมา ก่อนจะหัวเราะอย่างสมเพชตัวเอง แกหวังอะไรอยู่นะมีน มีนส่ายหน้าช้าๆก่อนจะหันหลังกลับ แต่เท้าของหญิงสาวก็ต้องหยุดชะงักอยู่กับที่ และดูเหมือนว่าคนตรงหน้าก็ตกตะลึงไม่แพ้ไปกว่าเธอ มีนรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เธอรู้สึกได้ถึงแรงโถมเข้ามาเกาะเธออย่างหนักหน่วง สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะท้านที่ส่งผ่านจากตัวเขามาสู่เธอ ในที่สุดฉันก็เจอแก มีในคนใจร้ายใจดำ น้ำเสียงอู้อี้ของยอดชายนายตรีเวททำให้มีนถึงกับมึนงงไปชั่วขณะ แก แกมาที่นี่ได้ยังไง ไม่รู้ทำไมพอเห็นหน้าคนที่เธอพยายามจะหลบหนีมา และเป็นคนคนเดียวกับคนที่เธออยากจะเจอมากที่สุด มีนถึงได้รู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆวิ่งมาจ่อที่ลำคอ กระบอกตาก็ร้อนเผาขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ มีน มีหลายเรื่องที่ฉันอยากอธิบายให้แกฟัง ฉันรู้ว่าแกคงไม่ให้อภัยฉัน แต่ฉันก็อยากบอกแกนะมีน ฉันเพิ่งรู้ เมื่อตอนที่รู้สึกตัวว่าไม่มีแกอยู่เคียงข้าง มันทรมานแค่ไหน ยิ่งได้รู้ว่าแกกำลังจะจากฉันไปไกล ฉันก็ยิ่งทรมาน ฉันคิดว่าฉันเองก็ชอบแกว่ะมีน ฉันพยายามถามตัวเองมาหลายต่อหลายครั้ง ระหว่างที่ฉันมาตามหาแกที่น่านเกือบอาทิตย์ ว่าทำไมฉันถึงไม่ยอมกลับ ทั้งๆที่แทบไม่มีความหวัง ฉันตอบตัวเองในทันที ว่าถ้าฉันไม่ได้บอกแกว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิต โตบอกทุกคำที่พูด ราวกับเก็บกลั้นมันไว้ในใจมาตลอดหลายวัน ราวกับเขาได้ระเบิดทุกอย่างออกมาอย่างที่ตั้งใจมาตลอด ทำเอาคนรับฟังอย่างมีนถึงกับไปต่อไม่ถูก ทำให้โตถึงกับใจเสียที่เห็นอีกฝ่ายนิ่งไป แกจะไม่พูดอะไรหน่อยหรอมีน แล้วแกมาบอกฉันแบบนี้ ไม่กลัวแฟนแกเสียใจได้ไง แล้วแกเอาแฟนแกไปไว้ตรงไหน มีนฟังฉันก่อนนะ เรื่องโมนะฉันรู้ว่าฉันทำไม่ถูก แต่ฉันบอกทุกอย่างกับโมแล้ว และเขาก็เข้าใจ เขาเป็นคนไล่ฉันให้มาตามหาแกเองด้วยซ้ำ น้องโม เขาทำแบบนั้นเหรอ ฉันรู้ว่าฉันมันเลวนะมีน แต่ว่าฉันหลอกความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เพราะความรู้สึกของฉันที่มีกับแก มันเป็นเรื่องจริง ฉันรักแกจริงๆ โตเริ่มหน้าเสียลงเรื่อยๆ ระหว่างที่กำลังรอคอยว่าคำพูดแรกที่มีนจะพูดหลังจากที่เขาได้บอกทุกอย่างในใจของเขาไปหมดแล้ว ไอ้บ้า มีนแหวะใส่คนตัวสูงกว่า ก่อนจะหลุดยิ้มออกมายังเก็บเอาไว้ไม่อยู่ ทำโอโตถึงกับยิ้มกว้างออกมา ก่อนจะกระโดดร้องชัยโย เข้ามากอดมีนอีกรอบ แต่โดนสกัดไว้ซะก่อน หยุดเลย เป็นบ้าเลยไง โดนด่าแล้วยังดีใจอีก มีน แกอย่าหายไปอีกนะ หายอะไร ฉันก็แค่กลับบ้าน ไม่รู้แหละ ห้ามหายไปจากฉันโดยไม่บอกฉันอีกก็พอ แต่ว่าฉันมีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกแก เรื่องที่แกจะไปเรียนต่อเมืองนอกน่ะเหรอ ฉันรู้แล้ว โตทำหน้าเศร้าก่อนจะฮึดขึ้นมาใหม่ มีน ฉันจะรอแกที่นี่นะ รอวันที่แกกลับมา จะนับวันรอทุกวันเลย ท้ายประโยคแม้จะเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย แต่ก็เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาที่ออกมาจากใจของโต สองปีแกจะรอฉันไหวเหรอ แค่แฟนไปเรียนต่อสองปี ทำไมฉันจะรอไม่ไหว ได้ยินคำว่าแฟนออกมาจากปากของโต เต็มปากเต็มคำ มีนถึงกับอ้าปากค้างยังทำอะไรไม่ถูก ใครเป็นแฟนแก อ้าว นี่แกจะให้ฉันลงไปคุกเข่าขอแกเป็นแฟนจริงๆเหรอเนี่ย แต่ก็ได้นะ โตทำท่าจะลงไปคุกเข่าอย่างที่พูดจริงๆ จนมีนต้องฉุดแขนอีกฝ่ายเอาไว้ เป็นแฟนกับแกปวดหัวตายเลย เราอยากปวดหัวปะล่ะ ได้ยินคำถามยอกย้อนอย่างนั้น มีนเลยได้แต่ย่นจมูก ไม่ตอบอะไร แต่ท่าทางแบบนั้นก็ทำให้โตถึงกับเผยรอยยิ้มกว้าง มีน แม่เห็นหายไปนาน ก็เลยเป็นห่วง นี่เพื่อนเหรอลูก เสียงทักผู้เป็นแม่ของมีนดังขึ้น ก่อนที่โตกับรีบพนมมือไหว้หญิงสูงวัยกว่า ด้วยท่าทางเก้ๆกังๆอย่างคนประหม่า แม่นี่โต เพื่อนหนู สวัสดีครับคุณแม่ ไหว้พระเถอะลูก งั้นคุยกันต่อเถอะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของรอ ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวมีนกับโตจะไปช่วยถือของ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวโตจะไปช่วยถือของมากกว่า เพราะมีนแทบจะเดินตัวปลิว หลังจากสองแม่ลูกจ่ายตลาด แม่ของมีนก็ยังใจดีเลี้ยงอาหารชายหนุ่มเป็นการตอบแทน และโตก็ได้เจอสักที ร้านที่เขาตามหามาทั้งอาทิตย์ ถ้าวันนี้เขาไม่บังเอิญผ่านมาแถวนี้ และบังเอิญเจอมีนโดยบังเอิญอย่างน่าอัศจรรย์ เขาคงไม่มีวันหาที่นี่เจอแน่ๆ วันนั้นทั้งวันโตเลยทำหน้าที่เป็นแขกที่มีประโยชน์ โดยช่วยงานที่ร้านอย่างขยันขันแข็ง เลยได้ฝากท้องมื้อเย็นที่บ้านของมีนจนอิ่มแปร่ กลมกลืนไปกับครอบครัวของหญิงสาวได้อย่างรวดเร็ว จนมีนนึกหมั่นไส้ แถวนี้ดึกๆแบบนี้ก็ไม่มีรถโดยสารแล้ว มีนเลยต้องเอาเจ้ารถมอเตอร์ไซคันเก่าขับมาส่งโตที่โรงแรมอย่างช่วยไม่ได้ ความจริงแกไม่จำเป็นต้องมาตามหาฉันที่นี่ก็ได้นะ เพราะยังไงฉันก็ต้องกลับไปทำธุระที่มออยู่แล้ว ก็ฉันกลัวมันสายไป ที่ผ่านมาฉันก็ปล่อยให้เวลาที่มีแกอยู่สูญเปล่าไปมากพอแล้ว เมื่อคนซ้อนชะโงกหน้ามาจูบแก้มเธออย่างจงใจ จนมีนถึงกับทำรถเอียงอย่างน่าหวาดเสียว ไอ้โตบ้า เดี๋ยวก็พากันลงข้างทางหรอก มีนร้องบอกอย่างตกใจ กลบเกลื่อนใบหน้าแดงซ่านของตนเอง ที่ไม่รู้ว่าหนาวหรือเขินกันแน่ แต่ดูท่าคนซ้อนจะไม่รู้สึกรู้สม เพราะกำลังผิวปากอย่างอารมณ์ดี ฉันรักแกนะมีน ฉันรักแก แถมจู่ๆก็ร้องตะโกนออกมาไม่เกรงอกเกรงใจชาวบ้าน จนมีนต้องปวดหัวไปตลอดทาง เห็นท่าว่าเธอหลวมตัวไปเป็นแฟนกับอิตาบ้าโต ต้องพกยาพาราติดตัวไว้ตลอดเป็นแน่ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ว่าทั้งเธอและเขาจะเดินมาถึงวันนี้ได้ วันที่สถานะเปลี่ยนจากเพื่อนสนิทมาเป็นคนรักกัน สองปีมันคงนานสำหรับเธอไม่ต่างกัน แต่สำหรับเธอต่อให้สองปี สามปี หรือว่ากี่ปี เธอเชื่อเหลือเกินว่าความรู้สึกของเธอที่มีต่อโต มันจะยังเหมือนเดิม ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ฉันก็รักแกเหมือนกันแหละไอ้โตบ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย